สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ เก๋งชนกันเละสามแยก สาวซิ่งฝ่าไฟแดงอัดยับหนุ่มติดซาก เด็กชาย5ขวบบาดเจ็บนะครับ เมื่อเวลา 01:30 น.วันที่ 24 ธันวาคม 258 ร้อยตำรวจโทสายันอินลวง พนักงานสอบสวนสภ.อุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถชนเก๋งชนกัน บริเวณกลางสามแยกตลาดแกลน ถนนโรจนะ ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย ที่อยู่ภายในรถประสานหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา สมาคมอยุธยารวมใจนำอุปกรณ์ตัดถ่างไปให้การช่วยเหลือ บริเวณกลางแยกพบรถเก๋งฮอนด้าสีดำหมายเลขทะเบียน ยหญิงดชดา 4104 กรุงเทพมหานคร สภาพด้านหน้าพังยับเยิน ภายในรถพบผู้ได้รับบาดเจ็บ2ราย มีนายโสพลวิเชียรวรรณอายุ 49 ปี เป็นสมาชิกสภาเทศบาลพระนครศรีอยุธยา อยู่หมู่ 5 ตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับบาดเจ็บ อัดติดกับซากรถ ช่วงบริเวณขาทั้งสองข้าง เจ้าที่สมาคมอยุธยารวมใจ ต้องเร่งใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเหลือนำออกมาจากรถ ส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาครับ นอกจากนี้ในรถยังพบผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งราย เป็นเด็กชายอายุ5ขวบบริเวณเกาะกลางถนนกลางแยก พบรถยนต์เก๋งมาสด้าสีดำหมายเลขทะเบียนยหญิงลลิง 4161 กรุงเทพมหานคร สภาพด้านหน้าพังยับเยิน ภายในรถพบผู้ได้รับเจ็บจำนวน1ราย เป็นคนขับทราบชื่อคือนางสาวอาริยา อายุ 22 ปี อยู่หมู่ 8 ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา สอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายโสพลขับรถเก๋งมาตามถนนโรจนะ ขาออกเมื่อมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุ เป็นสามแยกสัญญาณไฟแดง รถยนต์เก๋งของนางสาวอาริยาขับออกมาจากตลาดแกน ฝ่าสัญญาณไฟแดงพุ่งชนรถของนายโสพลอย่างแรง จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการสอบสวนผู้บาดเจ็บทั้งสองคน และสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์ พร้อมทั้งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ